สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาเก็บใบกระท่อมนะครับ ใบกระท่อม นี่เก็บแบบนี้วิธีเก็บนะครับเด็ดแบบนี้ เด็ดแบบนี้ให้เหลือตรงยอดมัน ให้เหลือตรงยอดมันก็พอ กระท่อมใต้แท้ๆนะครับ กระท่อมใต้นะครับ ใบจะเกลี้ยงๆนะครับใบกระท่อมใต้นะครับเกลี้ยงๆนะครับข้างหลังก็จะเกลี้ยงนะครับอันนี้ก้านแดงแล้วก็ผสมกับขาวด้วยครับต้นต้นเดียวนะแต่ว่า มีก้านขาวก้านแดงผสมกันนะครับผม อ่าเห็นไหมฮะ ระวังกระท่อมขี้หมูนะครับเพื่อนๆนะฮะกระท่อมขี้หมูข้างหลังนี่จะเป็นขนนะฮะเป็นขน ขนขนขนสักๆสักๆนะฮะกระท่อมขี้หมู ใบเล็กๆนะครับใบประมาณนี้นี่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 เนี่ยใบประมาณนี้ใบประมาณนี้กระท่อมขี้หมูนะฮะ แต่ข้างหลังนี่ก็จะเป็นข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 นนะฮะ กระท่อมขี้หมูนะฮะ อันนั้นคือกินไม่ได้นะครับแต่ว่าคนเขาก็โดนกันเยอะนะเขาก็กินกันเยอะนะเขานึกว่าเป็นกระท่อมแถวแถวปทุมนะ ที่จริงแล้วกระท่อมขี้หมูนะแบบนั้นนะไม่ใช่กระท่อมแท้นะฮะแบบนี้กระท่อมแท้ๆเลยกระท่อมใต้แท้ๆเลยนะ นี่ นี่ ใบของเขานะใบของเขาจะเกลี้ยงๆนะครับ ก้านแดงนะต้นเดียวนะมีทั้งก้านแดงกับก้านขาวเห็นปะเห็นปะเห็นปะ เห็นไหมฮะ ต้นเดียวกันนะต้นเดียวกันแต่ว่ามีสองก้านนะก้านแดงก็ก้านขาวเห็นไหม กินอร่อยมากครับต้นนี้เคี้ยวอร่อย อันนี้ปลูกไว้กินนะต้นนี้ปลูกไว้กินพ่อแกปลูกไว้กินนะครับ ปลูกไว้กิน ไว้เคี้ยว โอ้ยยอดหักซะแล้ว ไอ้ยอ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเขาก็แตกยอดออกมาใหม่ นี่เวลาเด็ดก็เด็ดลิดลงไปเลยนี่นี่เลยหักลงไปเลยนะนี่นี่หักไปตึ๊บ ตึ๊บนี่ กว่าจะได้สักสิบโลนะไม่ใช่ง่ายๆนะ <laughs> กว่าจะได้สักสิบโลกว่าจะได้สักโลก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ นี่ บรรยากาศดีป่ะเพื่อนบรรยากาศดีป่ะ บรรยากาศ บรรยากาศดีนะ ดูดิใบ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกอ่ะ อันนี้ นี่ ก้านแดงนะเห็นปะ ก้านแดงนะ ก้านแดง ก้านแดงนะแล้วก็มีก้านขาวนะเดี๋ยวให้ดูนะ นี่ นี่ต้นเดียวนะ ต้นเดียวกันนะ ต้นเดียวกัน เก็บไปกว่าจะได้สักสิบโล ดูใบๆดิเพื่อนๆ อืม อืม ใหญ่ปะ อืมโอ้โหใหญ่มากใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก ตอนนี้ผมอยู่บนหลังคาบ้านนะ <laughs> ปีนขึ้นมาเก็บบนหลังคาบ้าน นี่มดแดงนะ มดแดงมันมาทำรังนะครับอันไหนที่มีมดแดงผมก็จะลิดทิ้งไปเลย แล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับอันไหนที่มีมดแดงก็ลิดทิ้งไปไม่ให้มันมาทำรังนะเพราะใบเสียหายหมดเห็นไหมครับ มดแดงมาทำรังมันก็มากินใบมันก็เสียหายหมด อันนี้มีมดแดงก็ลิดทิ้งไปเลย เพราะว่าถ้ามันมาทำรังอันนี้เราก็ไปเราก็เสียหายหมดนะฮะบางทีมันเยี่ยวใส่อะไรใส่มันก็ใบมันก็ตายหมด ทำใต้แท้ๆท่อมใต้แท้ กระท่อมใต้กับกระท่อมปทุมมันจะต่างกันนะครับกระท่อมปทุมจะใบเล็กๆใบเล็กๆใบเท่านี้กระท่อมปทุมใบเท่านี้ ใบเท่านี้ได้กระท่อมปทุม ใบเท่านี้นะ อันนี้คือใบใหญ่นะใบใหญ่ของเขานะคือเท่านี้คือเท่าใบที่ไม่ไม่สมบูรณ์ของกระท่อมใต้นะ แล้วดูใบกระท่อมใต้ แล้วดูใบกระท่อมใต้ ต่างกันเยอะปะ ต่างกันเยอะปะกระท่อมปทุมจะใบเท่านี้นะ กระท่อมปทุม ดู ดูใบหนึ่ง ใบหนึ่งนี่ยันทั้งวันเลยนะ เคี้ยวใบเดียวนี่ยันทั้งวันเลย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปเก็บใบกระท่อมต่อก่อนนะครับผมก็ถ่ายคลิปให้ เพื่อนๆได้ดูได้รับชมนะครับก็ ขออภัยด้วยนะครับอันไหนที่ ไม่เข้าใจนะ โอเคครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตเก็บใบกระท่อมต่อก่อน กว่าจะได้สักสิบโลนะวันนี้